นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกับข้าวกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เราจะตั้งกล้องดีกว่านะครับ ตั้งกล้องดีกว่า ครัวอาจจะรกๆ หน่อยครับ สกปรกหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขั้นแรกครับ เดี๋ยว มีไข่อยู่แล้ว รอจาน จานก็ได้ ถ้วยก็ได้นะ เอ้า ทุกคน อ้าว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สิบ ตายคนเดียว เฮ้ย ลำบากว่ะทุกคน บอส นี่ไก่ น้องกินไหมไก่บอส นี่กระเทียม เดี๋ยวเราจะเอาไข่สองหน่วยนะ พอหรือเปล่า สามหน่วยเลยนะครับ น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนเนาะ เนี่ย ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อน ผมเอาไก่ไปล้างก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยวไปเล่นหน้าบ้านก่อนนะ
ไม่โด
ตัวของพ่อเขาเล่นมาเล่นนี่
ดาเป็น เดี๋ยวผมขออนุญาตตอกไก่แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งหน่วยผ่านไป สองหน่วยครับ อุ้ย หน่วยที่สามครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราจะได้ประมาณนี้ครับเราก็ เจียวเลยครับเจียว เราจะทำเป็นไข่เจียวนะครับ คุณจะใส่อะไรก็ได้นะแต่ผมไม่ใส่อะไรนะครับวันนี้
เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวจะเข้าทางนี้เดี๋ยวต้องเอามือมาก่อนนะ
ใส่แต่น้ำปลานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแก๊สกลางนะครับ
ล้างมือล้างมือ
เปิดแก๊สไว้พอประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำปลานะครับ
เดี๋ยวนี้ เวลาอยากบอกตรงนั้นจะกินอะไร พูดเก่ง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 
ว่าอย่าดัง ของผมน้ำปลาหมดนะน้ำปลาแบบรสที่ผมกิน ใส่รสอะไรไปก็ได้นะ ใส่สักนิดเดียว เดี๋ยวผมตอกหัวเทียมก่อนครับ กระทะร้อนแล้วร้อน ผมอยากจะใส่หัวหอมนะ เดี๋ยวหรือผมควานหัวหอมใส่ก่อนแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวผมปิดแก๊สก่อนนะผมควานหัวหอมหัวเทียมใส่ไปก่อนนะ ตอนแรกอยากจะไม่ใส่นะ แต่ ใส่หอมใหญ่ดีกว่ามั้ง ใส่นิดเดียวพอ Boleh lah.